ศิลปะการใช้หมัด ศิลปะการใช้หมัดเป็นหนึ่งในนวอาวุธที่ถือเป็นพื้นฐานของการฝึกหัดมวยไทย สามารถใช้ได้ง่ายและรวดเร็ว มี3ลักษณะคือ หมัดตรง หมัดเสย และหมัดเหวี่ยง หมัดตรง หมายถึงการชกหมัดออกไปจากไหล่ ให้เป็นทิศทางตรงไปสู่เป้าหมาย มีสองลักษณะคือ หมัดตรงหน้า และหมัดตรงหลัง หมัดตรงหน้าหมายถึงการชกหมัดที่อยู่ด้านหน้าตรงไปยังเป้าหมาย ถ้าจดเหลี่ยมขวาหมัดตรงหน้าคือหมัดซ้าย ถ้าจดเหลี่ยมซ้าย หมัดตรงหน้าคือหมัดขวา ปกติจะมีน้ำหนักเบากว่าหมัดตรงหลัง แต่มีความรัดกุมและรวดเร็วกว่า หมัดตรงหลัง หมายถึงการชกหมัดที่อยู่ด้านหลังตรงไปยังเป้าหมาย ถ้าจดเหลี่ยมขวาหมัดตรงหลังคือหมัดขวา หมัดตรงหลังจะหนักหน่วงและรุนแรงกว่าหมัดตรงหน้า หมัดเสย หมายถึงหมัดที่ชกโดยการงอและเกร็งข้อศอก แล้วหงายหมัดชกเสยขึ้น ทิศทางของหมัดจะออกจากด้านล่างสู่ด้านบน ใช้ได้ดีเมื่อเป้าหมายอยู่ใกล้ เช่น การเข้าคลุกวงใน มีสองลักษณะคือ หมัดเสยสั้นหรือสอยดาว และหมัดเสยยาว หรือพระกาฬเปิดโลก หมัดเสยสั้นหรือสอยดาว หมายถึงหมัดที่มีลักษณะงัดจากล่างขึ้นบนตรงๆ ถ้าใช้น้ำหนักตัวและแรงส่งของขาช่วยจะเป็นหมัดที่มีความหนักหน่วงมาก หมัดเสยยาวหรือพระกาฬเปิดโลก หมายถึงหมัดที่เสยเฉียงจากล่างขึ้นบน ในลักษณะที่แขนงอเป็นมุมป้าน มักใช้โจมตีส่วนบนของร่างกายคู่ต่อสู้ การใช้หมัดที่สำคัญยังมีอีกหนึ่งลักษณะ คือหมัดเหวี่ยงที่จะกล่าวในลำดับต่อไป